สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับ Empire of the Ants นะครับ โอเคมาต่อกันอีก part หนึ่งนะครับ ก็เก็บตก quest นะครับที่คายูทาน อะไรวะ ทายูคานนะครับ โอเคเมืองแห่งอุทกภัยนะ เหลืออีก quest หนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้มี ทั้งหมด4คอลเลกชันนะ เก็บไปครบด้วยครับ ไม่รู้ว่า quest อะไร น่าจะเป็น quest อารมณ์แบบเข้าฐานศัตรูปะ Behind Enemy Line นะครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวอย่าบอกว่าโผล่มาก็เจอ1คอลเลกชันเลย ไม่ใช่อ่ะ เป็นตัว หิ่งห้อยแบบอยู่ใกล้ๆแบบนี้เหรอ quest สอดแนมจริงด้วย เป็น quest สอดแนมครับ ไม่มีเวลาจำกัดนะ งั้นก็ชิวๆเลย นี่ครับ นี่ครับ เจอละ เจอศัตรู ผมจะอยู่บนๆไว้ก่อนละกันนะ เผื่อเจออะไร คือมันมืดมากเลย เราเจออะไรบ้างวะ เราต้องหาฝูง gunner 4ฝูงครับ แล้วก็ฐานศัตรู2ฝูงครับ ไม่ใช่ฐานศัตรู2ลังครับ 2ฝูงเฉย ตรงนี้ปะ gunner โอเคครับ เจอ1ฝูงครับ มาสอดแนมครับ ขออนุญาตสอดแนมนะครับ กระโดดนะครับ ผมเป็นมดจอมกระโดด ผมจะไปฝั่งบนก่อนแล้วกันนะ อุ๊ย เจอแมงมุมด้วยครับ ดีนะเรากระโดดสูง มันเป็นตัวหิ่งห้อยหรือตัวอะไรวะ มันเหมือนหิ่งห้อยเลยครับทุกคน เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ฝูง warrior ครับ เราต้องหาฝูง gunner ส่วนใหญ่ฝูง gunner มันจะอยู่ บนที่สูงนะครับ คอยยิง อันนี้ปะ อันนี้ฝูง worker ครับ เฮ้ยทำไมผมไม่เจออะไรเลยวะ มันจะเจออะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้น เหมือนกองขี้เหรอ เฮ้ย คืออะไรวะ อันนี้คือ ควรสแกนครับ มันคือ ผลไม้อะไรสักอย่างนะ ใครเอามาโถมกันแบบนี้วะเนี่ย โอ้โห แล้วเป็นการปีนที่โคตรยาก ผลไม้ที่โดนกัดกินไปแล้ว เหลือแค่เปลือกกับด้านหัวมัน คืออะคอน คืออะไรวะ อะคอน ตระกูลข้าวโพดปะอะคอน เอ้ยตรงนั้นเจอหนึ่งฝูงครับ ฝูงอะไร แมงมุมว่ะ โอเคได้มาหนึ่งคอลเลกชันแล้วนะ เฮ้ยเจอ ครับเป็นสองฝูงครับเรียบร้อย เพ่นละ ตรงไหนต่อวะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอะนะ ค่อยๆลงไปข้างล่างครับแบบเนี้ย ฮึบ โอเค ค่อยๆไต่ไป ระวังตกน้ำด้วย แมปนี้น้ำเยอะ ต้องดูด้านล่างด้วยนะ นั่นฝูงอะไรวะ worker ครับ ยังไม่เจออะไรครับ ยังไม่เจออะไรที่น่าสนใจ ฝั่งโน้นมีอะไรปะ โหดูสงบเงียบจังเลยนะ map เนี้ย เนี่ยเจออะไรสักอย่าง โอเคเจอ gunner ครับ 3ฝูงละ เจอ gunner 3ฝูงครับผม หวังว่าจะมีพี่ด้วงทองคำให้เราเก็บนะ map เนี้ย ผมคิดว่า ถ้าคอลเลกชันเยอะขนาดนี้ ไม่น่าพลาด พี่ด้วงอยู่แถวนี้เปล่า พี่ด้วง บางทีเขาชอบอยู่ด้านทางใต้ไม้อะไรพวกนี้ ไม่มีว่ะ ไปต่อดีวะ ตรงนู้นก็แค่ขอนไม้ปะ ลงไปด้านใต้ครับ เจอหนึ่งฝูง warrior ครับ เอ้ย อันนี้อะไรอะ worker ครับ หลบหลบหลบ เนียนเนียน เราสายเนียน แล้วก็โดดไป แล้วก็โดดไป เอ้ย ตาฝาดหรือเปล่า worker ตาฝาดหรือเปล่า โอเค พอพ้นสายตาก็วิ่งฉิบนะครับ เพ่นให้ไว อุ้ยผม ทำไมไม่ค่อยเจอคอลเลกชันอะไรเลยวะ อันนี้ work อันนี้ warrior ครับ อันนั้นป่ะ gunner ไม่ใช่แมงมุมครับ เฮ้ยผมยังไม่เจอรังมันเลยนะเอ้ย เจอโครงกระดูกว่ะ ผมว่าใช่คอลเลกชันแน่ โครงกระดูกแบบเนี้ย ใช่ครับ ไปครับ เจอหนึ่งฝูง กับอีกหนึ่งฝูง โอ้โหกับอีกหนึ่งฝูงเยอะมาก แล้วกูจะสแกนได้ไงวะเนี่ย โอ้โหรายละเอียด detail ดีมากครับ รายละเอียด detail ดีมากโครงกระดูกแต่ไม่มีเวลาให้สแกนเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเก็บแรงก่อน ขึ้นบนต้นไม้ก่อนขอนไม้ก่อน โอ้โหเยอะมากอ่ะมันเฝ้าโครงกระดูกอยู่อ่ะ ดูดิ ดูพวกแมงมุมครับ แล้วผมได้ยินเสียงอะไรวะ แมงมุมครับ โอ้โหมันมาว่ะมันเห็นผมว่ะ แมงมุมนี่มันนักล่าจริงๆนะ ขอเข้าด้านหลังกะโหลกแล้วกันนะ โอ้โหมืดมากข้างในนี้มืดมาก แล้วจะสแกนตรงไหนวะเนี่ย สแกนด้านบนครับแบบนี้ครับปีนขึ้นไปครับ สแกนครับดูซิว่ากะโหลกอะไร ใช่คาราบาวหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แมงมุมมาละต้องออกก่อน ยากมากเลย ขึ้นบนก่อนดีกว่าวะ แมงมุมมันไล่อะ แล้วทำไมผมยังไม่เจอรังมันเลยวะ มองยากมากเลยครับเกมนี้ผมว่าผมตาดีแล้วนะ เอ้ยเจออะไรอีกอย่างหนึ่งอะไรวะ เจอตรงนั้นครับ เหมือนเป็นขอนไม้อะไรสักอย่าง โครงกระดูกปลาเหรอใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ งาช้างอะไรวะเนี่ย สแกนไปก่อนสแกนไปก่อน แมงมุมแม่งก็แบบ สาม เหมือนเป็นโครงกระดูกเลยว่ะทุกคน ตัวอะไรวะ สี่ครับ โดดแล้วครับ ได้แค่สี่ครับ แล้วก็ห้าครับฝั่งนู้น ห้าอีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ หาก่อน โครงอะไรวะ เอ้ยอยู่ด้านบนนะครับเห็นแล้วครับ โอเค อ้อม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  อยู่ตรงนี้ครับอุ๊ยเลยโอ้โหพลาดเลย พลาดเลยแมงมุมมาละแมงมุมมาละ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ชิบหายละจะตายเอาจะตายเอา6ครับคือ อะไรวะ มันคือนี่ครับ ดูก่อนครับดูรายละเอียดก่อน ที่เราสแกนมามันคือ มันคือกระดูกของสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ เหมาะแก่การ แกะสลัก มันคือเขาเหรอเพราะเขากวางปะประมาณนี้ปะ โอ้แต่มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็เป็นไปได้เพราะว่าโครงกระดูกมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย เขามันน่าจะตายแล้วก็ เขาปลิวมาอีกที่หนึ่ง <laughs> โอเคคอลเลกชันเรา เกือบครบละ หาจุดสแกนก่อน <coughs> โทษทีครับ อากาศเย็นดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ ตรงจมูกสแกนตรงด้านนอกแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาที่ตรงจมูก โอเคโอ้โห12จุดเลยเหรอ ตรงจมูกครับแล้วก็ด้านในครับด้านในสแกนตรงไหนได้บ้างวะ ด้านในนี่แอบสยองนะทุกคน บวกกับ มีแมงมุมตามไล่ๆเนี่ย ด้านนอกครับไปโอ้โหเกาะไม่อยู่กระโดดไม่ถึง เดี๋ยว ขอสแกนก่อน16เอ้ยเป็น6จุดละ ยากมากตรงเนี้ย โอเคมีตรงนี้2จุดครับ แมงมุมมันหาเราไม่เจอหรอก ตรงไหนอีกจุดวะ ข้างบนครับ โอ้กระดูกเขาทำดีมาก9ครับเป็น9จุดละข้างหน้าอีก เป็น10ครับ ไกลโอ้โหแมงมุมวิ่งไล่วิ่งไล่11ครับวิ่งครับ วิ่งครับ อีกจุดเดียวทุกคน อยู่ไหนวะ นี่ครับข้างบนครับข้างบนครับเกาะเกาะ ตรงนี้ครับกระโดดไปเกาะโอเค12โอเค ทีนี้ก็ หา gunner อีกฝูงหนึ่งครับ แล้วก็คอลเลกชันเรา อีกหนึ่งครับน่าจะเป็นพี่เต่าด้วงเต่าทองน่าเลย ไม่น่าเชื่อว่า quest แบบนี้จะใช้เวลา ไม่น่าเชื่อจริงๆ ตามหารังมันครับ ทีนี้ผมจะวิ่งข้างล่างแล้วกันนะ วิ่งด้านใต้ดูครับ รังมันจะน่าจะอยู่พื้นๆนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียง gunner เจออีกฝูงหนึ่งละ แต่ยังไม่เจอรังมันวะ หารังครับ หารัง โอเค เจออีกหนึ่งรัง เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวผมขอสำรวจแถวๆตรงนู้นก่อนนะ ผมคิดว่าถ้าพี่ด้วงเต่าทองอยู่ก็น่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ อยู่ตรงแถวๆที่คอลเลกชันอยู่กันเยอะๆนะครับ อยู่ ต้องฟังเสียงดีๆว่ะ นี่ผมก็ใส่หูฟังนะ ถ้าไม่ใส่หูฟังไม่ได้ครับแหม หมายถึงหูฟังที่ครอบหูอะ ฮึบ โดดไม่ถึงอีกชิบหายอะ ผมว่าขอนไม้นั้นมันแปลกๆว่ะ ขอนไม้ยาวๆเนี่ย ไปตรงกลางน้ำนู่นเลย ตรงนู้นอ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรแต่มันทำแมปให้ไปนู่นครับ ผมว่าอยู่แถวๆนู้นแหละ แต่เราต้อง เนี่ย เห็นไหม มันให้เราปีนไปไกลเลย ผมคิดว่าครับ นี่อยู่แถวนั้นแหละ เดานะ อันนี้เดานะ ลองไปดูไม่เสียหายครับ ไม่รีบอยู่ละ ชอบสำรวจ เนี่ย ต้องไปไกลเลย ทางไหนวะ ผมคิดว่าทางโน้นครับ ผมคิดว่าทางโน้น ไม้ยาวๆ ไม้ยาวๆไปทางโน้นครับ เห็นไหม ทุกคนดูดิ มันไม่มีอะไรโล่งๆตรงนั้นนะ ผมว่าคิดว่าน่าจะใช่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย โอ้โห โอ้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  โอ้ย เออ กูมาเกิดไหนวะเนี่ย เซ็งวะ โดดแรงไปหน่อย ได้ไปใหม่เลยวะ โคตรไกล แล้วมันอยู่โคตรไกลนะทุกคน เบื่อการปีนไม้ตรงเนี้ย โอเค ขึ้นมาใหม่ เราปีนมาจากทางอ๋อ มาจากฝั่งนี้ก็ได้ อ๋อ เอ้ยก็ถูกฝั่งแล้วด้วยว่ะ อยู่ตรงที่เมื่อกี้ที่เราตกน้ำอะ ผมจะค่อยๆไปแล้วกันนะ ไม่อยากพลาดเลยวะเมื่อกี้ตกน้ำ ผมว่าทางนี้แน่เลยมันไปยากขนาดเนี้ย ตรงนี้แน่ครับ ค่อยๆ ผมขออนุญาตค่อยๆไปนะ พี่มาหลบผมอยู่สักไกลเลยนะพี่ ใช่ปะ มีหนึ่งฝูงมาตรงนั้น กันเนอร์ครับ ผมว่าอยู่แถวนี้ ค่อยๆค่อยๆย่อง โอ้โห เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ พี่ด้วงทองคำ มาอยู่สักไกลเลยนะ คอลเลกชันครบครับ ตอนนี้เหลือแค่ ฐานมันอีกหนึ่งฐานครับ อยู่ไหนวะรังมันอะ ผมจะวิ่งพื้นราบแล้วกันนะ 1 2 3 โอเค โอเค พื้นราบไปแล้วกัน จะได้เจอรังครับ จะได้เจอรังนะจ๊ะ เจอหนึ่งรัง ผมว่ารังอีกรังข้างบนวะ นี่อยู่ด้านบนวะ โอ้ย ไม่ค่อยสบายเลยครับช่วงนี้ อากาศหนาว เพราะมันเป็นตอนกลางคืนมันหายากมาก ใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะ ฝั่งนู้นที่สูงนะ ฝั่งนี้ที่ต่ำครับ คิดว่าน่ารังมันน่าอยู่ที่ต่ำ แถวนี้ปะ ไม่มีครับ ฮึบ นี่ไง เรียบร้อย ครบไหม ครบแล้วก็กลับบ้านครับ โอ้โห แล้วกลับบ้านฝั่งนู้น หลอกกูวิ่งมาอีก เหนื่อยมากเลย part เนี้ยผอมเลยนะ มดเราเหลือตัวเล็กนิดเดียวเลยนะ ระวังนะ ระวังนะ วิ่งบนขอนไม้ ถ้าไม่ชำนาญทำไม่ได้นะ ฮึบ โอเค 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 ค่อยๆไป แล้วก็1 2 3วุบ โอเค ค่อยๆไป เอ้ย เอ้ย <coughs> กูติดอะไรวะเนี่ย โอเค ไปครับ กลับบ้านครับ กลับบ้านนะครับ มีเรือมารับไหมเนี่ย โอเค วิกตอเรีย เป็นอีกหนึ่ง quest ที่ <laughs> ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ quest เหมือนจะครบทุก quest แล้วปะ ครบทุก quest แล้วครับ แต่ว่ายังขาดคอลเลคชันนิดนึง คอลเลคชันเดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะ มาเก็บให้ครบทุก quest นะ เนี่ย อย่างอันนี้ผมก็ ไม่ได้เก็บครับ บางอันก็เก็บ แต่เก็บไม่ครบนะ เดี๋ยวเรามาทำ คลิปแยกอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆนะครับ ผมไม่อยากให้มดจากเราไปเลย ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ เจอกันครับผม